เอาละครับวันนี้พิเศษอีกแล้วครับวันนี้อาจจะมาเล่นเพลงจีนใช่ไหมครับ
ครับโป้ยกังเหลง
เพลงจีนนี่จะ จังหวะเร็วเนาะ
อ่า
คึกคัก
อ่า
สนุกสนานเพลงอะไรครับ
เป็นโป้ยกังเหลง
โป้ยกังเหลงนะครับอ้าวท่านหัวหน้าวงนะพร้อมแล้วท่านสมาชิกเป็นไงครับพร้อมไหม พร้อมนะตั้งใจเต็มที่เลยเชิญครับเชิญครับ
สองสาม